ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเล็บของเราที่เราต่อด้วยเจลแล้วก็มีผสมกลิตเตอร์ปนอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเอาออกกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราอยากจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่นค่ะ ในเวลาที่เพื่อนๆตะไบเล็บเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะการใช้ตะไบไฟฟ้าหรือว่าที่บางคนเรียกว่าเครื่องเจียเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดฝุ่นเล็กๆฟุ้งอยู่ในอากาศเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยลดเรื่องของฝุ่นที่จะกระจายอยู่บริเวณที่เพื่อนๆทำงานได้ค่ะ ตัวนี้ที่เราใช้เนี่ยเขาก็จะมีตัวฟิลเตอร์นะคะ ตัวนี้นะสามารถ เปลี่ยนได้นะคะ ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถถอดทิ้งแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์ตัวใหม่เข้ามาแทนได้ค่ะ นอกจากเครื่องดูดฝุ่นแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นใส่หน้ากากกรองฝุ่นด้วยค่ะ การที่เราหายใจเอาฝุ่นเข้าไปปริมาณมากๆนะคะ ก็ย่อมไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ เมื่ออุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มวิธีการเอาเล็บเจลของเรานั้นออกค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นตะแกรงด้านล่างนั่นคือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ โดยปกติเราก็จะเปิดเครื่องดูดฝุ่นเวลาที่เรานั้นตะไบเล็บของเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ตะไบไฟฟ้าหรือที่หลายๆคนเรียกว่าเครื่องเจียเล็บนะคะ เมื่อเราเปิดสวิตช์ตัวตะไบไฟฟ้าของเราแล้วเนี่ยนะคะ หัวตะไบของเราก็จะหมุนค่ะ เราจะใช้ความเร็วของ ตะไบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน อาร์ พี เอ็ม นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะกลัวว่าตัวนี้เนี่ยถ้าโดนแล้วจะเป็นอันตรายไหม จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะคะ อันนี้เราแตะให้ดูนะ ไม่ทำลายผิวหนังของเราเลย แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าโดนบ่อยๆเนี่ยก็เกิดอาอาการระคายเคืองได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะใช้ตะไบไฟฟ้าของเรากำจัดส่วนที่เป็นเจลที่เราต่อเอาไว้นะคะแนะนำว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยนะคะ ให้เริ่มจากการกดตะไบเบาๆนะคะ เป็นการลากจากบริเวณโคนเล็บลงมาปลายเล็บแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนที่เป็นเจลนั้นก็มีหลุดออกไปแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้แรงกดมากนะ เป็นการลากผ่านๆค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเจลของเรานั้นค่อยๆหลุดออกมาเป็นผงๆอย่างที่เห็นในวิดีโอนะคะ เราจะค่อยๆลากตะไบไฟฟ้าของเรานะคะ ลากแบบนี้ แต่ว่าจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆนั้นแช่ตะไบอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยก็คือถ้าเราแช่นานๆเนี่ย มันอาจจะกินเนื้อลงไปแล้วก็ลึกจนเรามองไม่เห็นทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ และสองก็คือการแช่อยู่นานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร้อนค่ะ แล้วก็ทำถ้าเพื่อนๆทำให้กับตัวเองเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกถึงความร้อนที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเพื่อนๆทำให้กับเพื่อน หรือว่าทำให้กับลูกค้าหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการไม่สบายแล้วก็ระคายเคืองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆนั้นค่อยๆลากตะไบนะคะแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ไม่แนะนำให้ ใช้การลากแบบด้านข้างอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีการ control ที่ดีพอเนี่ยก็เกิดจะอาจจะเกิดการตวัดของตะไบได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แล้วก็เริ่มหัดใช้ตะไบไฟฟ้านะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้เริ่มจากการลากแบบช้าๆแบบนี้นะคะ จากบนลงล่าง แล้วเมื่อเพื่อนๆนั้นชำนาญดีแล้ว แล้วก็สามารถ control เจ้าตัวตะไบไฟฟ้าได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะ ค่อยเริ่มจากการใช้การลากจากซ้ายไปขวาค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้การลากแบบเร็วๆนะคะ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆใช้ตะไบไฟฟ้าเนี่ย เพื่อนๆต้องมีสติ ตาของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องอยู่ที่เครื่องมือที่เพื่อนๆใช้นะคะ เพื่อป้องกันว่าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บค่ะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆนั้นให้บริการกับลูกค้าหรือว่าทำให้กับบุคคลอื่นเนี่ยนะคะ เพื่อนๆยิ่งจะต้องมีสตินะคะ แล้วก็ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกค้าของเพื่อนๆนั้นขาดความเชื่อมั่นไปเลยทีเดียวค่ะ ส่วนหัวตะไบที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ขนาดมีเดียมนะ หรือว่าขนาดปานกลางนั่นเองนะคะ หัวตะไบที่เขาทำขึ้นมาขายในตลาดเนี่ยนะคะ โดยทั่วๆไปหลายๆยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะใช้สีน้ำเงินเป็นสีที่บ่งบอกว่ามีความหยาบแบบปานกลางนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นบริเวณโคนของหัวตะไบเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ตรงนั้นค่ะ ก็จะบอกว่านี่คือตัวที่มีที่มีความละเอียดหรือว่าความหยาบแบบปานกลางนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่เสมอไปทุกๆยี่ห้อนะคะ ก็ต้องดูในเรื่องของ รายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้หัวตะไบที่เป็นชนิดเดียวกับที่เราใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนั้นถนัดกับตัวไหน แล้วก็ชอบตัวไหนก็ลองเลือกใช้กันดูได้ตามสะดวกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะตะไบหน้าเล็บของเรานะคะ ให้บางที่สุดเท่าที่เราจะบางได้นะ แต่เราจะไม่ทำจนบางจนเกินไปจนถึงเนื้อเล็บจริงๆนะคะ เราจะเอาแค่ส่วนที่เป็นเล็บเจลนั้นออกให้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ เมื่อเราได้หน้าเล็บแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมาตัดตรงบริเวณปลายเล็บให้สั้นลงค่ะ เราก็จะลากอย่างนี้นะคะ ค่อยๆลากนะคะ เราจะไม่ลากแบบเร็วอย่างที่บอกนะคะ ค่อยๆลากไปแล้วก็มองบริเวณเครื่องมือของเรานะคะ อย่าให้โดนบริเวณผิวหนังนะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้แปรงไนลอนนะคะ ในการปัดทำความสะอาดฝุ่นที่เกิดจากการตะไบที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ สาเหตุที่เราแนะนำให้เพื่อนๆใช้แปรงไนลอนเนื่องจากว่าแปรงไนลอนเนี่ยสามารถทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ สิ่งต่อมาที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือน้ำยาอะซิโตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อนๆสามารถจะใช้ยี่ห้ออะไรที่เพื่อนๆหาได้ก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้มีส่วนประกอบนั้นเป็นอะซิโตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เราได้เทลงในขวดปั๊มเพื่อให้สะดวกกับการใช้นะคะ เราก็จะใช้สำลีค่ะ แล้วก็ชุบอะซิโตนให้ชุ่มเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใช้ฟอยล์นะคะ ตัวนี้เป็นฟอยล์ที่เราสามารถหาได้จากการทำอาหารนะคะ เราก็จะตัดในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็มารองแบบนี้ ใช้สำลีตัวที่เราชุบอะซิโตนนะคะ มาวางทับบริเวณที่เป็นเล็บต่อที่เป็นเล็บเจลของเรานะคะ เราก็จะห่อเอาไว้ให้แน่นๆแบบนี้เพื่อให้น้ำยาอะซิโตนนั้นไม่ระเหยออกไปโดยเร็วค่ะเราก็จะทิ้งอย่างนี้ไว้สัก ห้า นาทีค่ะ หน้าที่ของน้ำยาอะซิโตนเนี่ยนะคะ เขาจะทำหน้าที่ละลายเจ้าตัวเจลที่เราต่อเอาไว้ค่ะ ก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพื่อใช้ในการละลายแล้วก็ทำให้เจลนั้นนิ่มตัวค่ะ เมื่อครบ ห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาลองแกะออกดูค่ะ ถ้า ตัวเจลของเรานั้นละลายแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะนิ่มตัวสามารถขูดออกได้ง่าย อย่าง ห้า นาทีผ่านไปเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็จะใช้เครื่องมือที่เพื่อนๆมี อย่างตัวที่เราใช้ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับที่เราใช้ในการดันหนังที่ตายแล้วนะคะ ค่อยๆขูดนะ แนะนำว่าให้ค่อยๆขูดนะคะ เพราะว่าถ้าเราดันหรือว่าขูดแรงจนเกินไปเนี่ย มีการพลาดไปโดนผิวหนังจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่า เจลของเรานั้นเริ่มมีการนิ่มตัวนะคะ เราก็จะค่อยๆขูดแบบนี้เพื่อเอาส่วนที่เป็นเจลเท่านั้นนะคะ เอาออกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการจะมาแช่อะซิโตนนานๆ แล้วก็ปริมาณที่ต้องขูดออกนั้นอยากจะให้น้อยที่สุดเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องตะไบออกให้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มีปริมาณ ของเจลที่หลงเหลือนั้นให้น้อยที่สุดเพื่อจะได้ง่ายกับการขูดออกค่ะเนื่องจากว่าเรานั้นมีปริมาณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะห่ออะซิโตนกลับเข้าไปอีก แล้วก็ทิ้งไว้อีกสัก ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ลองกลับมาดูอีกทีนึงค่ะ และนี่ก็ครบ ห้า นาทีครั้งที่สองแล้วนะคะ เราลองมาแกะออกดูค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเจลที่หลงเหลืออยู่บนหน้าเล็บของเราเนี่ย ก็เริ่มมีการอ่อนตัว แล้วก็สามารถขูดออกได้ง่ายค่ะ เราจะค่อยๆขูดแบบนี้นะคะ ค่อยๆ เราจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่อยๆขูดช้าๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆต้องมีสติด้วยนะ ตาต้องมองอยู่ที่เครื่องมือที่เพื่อนๆใช้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงของเราที่เป็นแปรงไนลอนนะคะ ปัดฝุ่นออกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ตะไบที่มีความละเอียดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เราก็จะตะไบส่วนที่เป็นหลงเหลือส่วนเล็กน้อยนะคะ ออกให้หมด แล้วก็ใช้แผ่นเช็ดชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดออกค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผิวบริเวณรอบๆเล็บนั้นมีความแห้งนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันหรือว่ามอยส์เจอไรเซอร์ที่เพื่อนๆมีแบบไหนก็ได้มาทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ แต่วันนี้ที่เราใช้นะคะก็จะเป็นน้ำมันที่อยู่ในรูปแบบของปากกาค่ะ ซึ่งจะสะดวกกับการใช้ในการทาบริเวณผิวหนังบริเวณโคนเล็บค่ะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือวิธีการถอดเล็บเจลที่เราต่อเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่รับชมแล้วกลับมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ